สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ มุมความสุขจูน จะพาเพื่อนๆมาชมต้น อัญชันนะคะ ต้นดอกอัญชัน ดอกอัญชันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมาก จะมีประโยชน์มากนะคะเพื่อนๆ มันเป็นไม้เลื้อย แต่ดอกเขาเนี่ยจะมีคุณสมบัติเยอะมาก เราจะไปทำน้ำอัญชันก็จะได้นะคะ เอาไปตากแห้ง แล้วก็ไปต้มน้ำ แล้วก็ทำน้ำอัญชันได้ หรือว่าจะเป็นหุงข้าว แล้วก็ใส่ดอกอัญชันเข้าไปนะคะ ใส่น้ำอัญชันเข้าไป ข้าวก็จะมีสีม่วง คุณสมบัติของเขาก็ช่วยเรื่องบำรุงประสาท บำรุงสายตานะคะ นี่นะคะ ดอกอัญชันสวยมากนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ดอกกำลังเต็มต้นเลยค่ะ ดอกเต็มต้นเลย สีสดนะคะ สีสดสวยสดใสมาก ตอนเราเก็บเขาเราก็จะเก็บดอกนะคะ เก็บดอกไปแล้วก็เอาไปตากแห้ง แล้วก็เก็บไว้ พอเก็บไว้พอเราจะทำน้ำอัญชัน หรือจะเอาเขาไปใช้ประโยชน์อะไร เราก็เอาเขามาต้มนะ คั้นเอาน้ำไปผสมกับน้ำ หุงข้าวอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นข้าวสีม่วงนะคะ หรือจะใส่เป็นข้าวเหนียวมะม่วง ดอกอัญชันก็ได้ จะเป็นข้าวเจ้าดอกอัญชันก็ได้นะคะ ก็จะทำให้อาหารเราน่าทานมากขึ้น จะทำเป็นขนมชั้นอะไรก็ได้นะคะ ขนมอะไรก็ได้ขนมไทยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ดอกของเขานี่แหละค่ะ ไปทำเป็นสีขนม สีขนมของเราก็จะน่าทานนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกอัญชันนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายเขาจะออกดอกทั้งปีนะคะ ให้เราได้เก็บ แล้วก็หรือ เราเก็บไว้แล้วก็เอาไปตากแดดไว้นะคะ จะได้ใช้ได้นานๆ พยายามจะใช้ตอนไหนแล้วก็ เอามาใช้ได้เลยนะคะ นี่เลย ประโยชน์ของดอกอัญชันมีเยอะนะคะเพื่อนๆ จะปลูกก็ง่าย จะใช้ยังไงก็ง่ายนะคะ น้ำอัญชันมะนาวก็อร่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลา ชอบเรื่องน้ำอัญชัน อัญชันมะนาว อัญชันน้ำผึ้งอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เข้าไปก็จะสวยแล้วก็น่าทาน สีน่าทานค่ะ สีน่าทานมาก แล้วก็อุ้ยลมมานิดนึงนะคะเพื่อนๆ ลมกำลังมา ค่ะนี่เลยดอกอัญชันของเราสวยมากค่ะ ดอกเต็มต้นนะคะ แล้วก็จะเก็บได้ทุกวัน เดี๋ยวเขาก็ทยอยออกมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่ค่ะดอกอ่อน ของเขาค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ